สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถบัส Channel นะคะ วันนี้รถบัสเก็บมะเขือมาจะพาเพื่อนๆมาทำลาบเทากันนะคะ ตอนนี้เราได้ทำการต้มปลาไว้แล้วนะคะ เพื่อที่จะเอาไปใส่ในลาบเทากันนะคะ เราก็รอจนกว่าปลาจะสุกนะคะ แล้วเราค่อยไปทำกันเลยค่ะ ก่อนจะไปชมอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องรถบัส Channel ด้วยนะคะ ค่ะเพื่อนๆเราต้มปลาเสร็จแล้วเราก็ต้มหอยกันต่อเลยนะคะ หอยสุกแล้วเราก็ตักขึ้นมาพักไว้นะคะ เพื่อเตรียมจะแกะเอาหัวหอยไปใส่ลาบเทาของเรานะคะ เราก็พักไว้ให้มันเย็นนิดนึงก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาแกะกันนะคะ เราได้เตรียมมะเขือไว้แล้วนะคะ เราจะเอาไปใส่ในลาบเทาของเรากันนะคะ เราจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆพอดีคำกันนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็ไปทำอย่างอื่นกันต่อเลยนะคะ เราก็มาแกะเอาหัวหอยที่เราเตรียมไว้กันเลยนะคะ พอดีเราไม่ได้แกะเตรียมไว้นะคะ เราก็เลยมาแกะตอนนี้กันเลยค่ะ เราได้วัตถุดิบมาเมื่อกี้นี้เองเลยนะคะ เราก็ทำเลยค่ะ หอยที่เราจะใช้ก็เป็นหอยขมนะคะ แถวบ้านเขาเรียกหอยจูบค่ะ เสียงอาจจะเพี้ยนไปบ้างก็ขออภัยด้วยนะคะ พอดีไม่สบายค่ะ เสียงเลยเปลี่ยนเลยค่ะ เราก็แกะหอยกันไปเรื่อยๆจนเสร็จเลยนะคะ เราก็จะแกะหอยที่เราเตรียมไว้แล้วจนหมดเลยนะคะ พอเอาไปใส่มันจะได้เครื่องเยอะค่ะ เราก็กินหลายคนด้วยค่ะ เราเลยเน้นเครื่องเยอะๆนะคะ พอเราแกะหอยเสร็จแล้วเราก็จะไปเตรียมตัวแกะเนื้อปลากันต่อเลยค่ะ เราก็มาแกะเนื้อปลาที่เราเตรียมไว้กันเลยค่ะ เราก็จะมาแกะเอาเนื้อปลานะคะ ปลาก็เป็นปลาที่บ้านเราเลี้ยงเองนะคะ เราเลี้ยงใส่บ่อปูนซีเมนต์นะคะ ส่วนวัตถุดิบของเราก็หาเอาง่ายๆตามแถวบ้านเราเลยนะคะ แกะช้านิดนึงนะคะ เพราะเนื้อปลายังร้อนๆอยู่เลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆเราก็แกะเนื้อปลากันเสร็จแล้วนะคะ วัตถุดิบที่เราเตรียมไว้ก็เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะไปทำอย่างอื่นกันต่อเลยค่ะ เราก็ตั้งหม้อต้มน้ำไว้รอแล้วนะคะ พอเสร็จแล้วเรามาทำการล้างเทากันเลยนะคะ นี่คือวัตถุดิบหลักของเรานะคะ ซึ่งเราล้างมาหลายรอบแล้วนะคะ เราจะมาปั้นเอาน้ำของเทาออกนะคะ เทาที่เราได้มาเนี่ยเป็นเทาไหมนะคะ มันจะมีเส้นเล็กๆเหมือนเส้นไหมเลยนะคะ พอดีมีแม่ค้าเขาเอามาขายนะคะ เราเลยซื้อมาลองทำกันดูนะคะ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่เราจะทำลาบเทานะคะ เพราะไม่เคยทำสักทีค่ะ ปกติก็มีแต่แม่ย่าเป็นคนทำให้กินนะคะ เราจะมาลองทำดูค่ะว่าจะทำยากไหมนะคะ ค่ะวัตถุดิบหลักของเราเราก็ล้างเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆเห็นชัดไหมคะ เราจะเอาเทาไปล้างอีกรอบนึงนะคะ พอดีต้องใช้มือข้างเดียวนะคะ เพราะอีกข้างหนึ่งถือกล้องก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ พอดีตากล้องเราไปโรงเรียนนะคะ เลยไม่มีคนถ่ายให้นะคะ ก็เลยต้องถ่ายเองนะคะ พอเสร็จแล้วเราจะมาสับให้ละเอียดเลยนะคะ มันเป็นเส้นๆเหมือนเส้นด้ายเลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆเราก็มาทำการเตรียมการสับเทากันเลยนะคะ มันก็เป็นเส้นเหมือนเส้นไหมเลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราไม่หั่นมันก็จะเป็นเหมือนตอนที่เรากินมาม่านะคะ ที่เป็นเส้นยาวๆเลยค่ะ เราก็จะหั่นหั่นแบบนี้นะคะ เราค่อยเอาไปสับอีกทีนึงนะคะ อยู่อีสานก็จริงนะคะ แต่เทาหากินยากมากเลยนะคะ แถวนี้ กว่ามันจะขึ้นมาให้กินแต่ละทีนะคะ ยากมากเลยค่ะ แถมวันพระมันก็ไม่ขึ้นด้วยนะคะ วันพระทีไรมันจะยุบลงเลยนะคะ คนแก่แถวบ้านเขาบอกมาแบบนี้ค่ะ แต่เราก็ไม่เคยเห็นตอนมันขึ้นนะคะ และเราก็ไม่เคยทำสักทีเลยค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราทำเลยนะคะ แต่ก่อนก็มีแต่คนอื่นทำให้กินเลยนะคะ เราก็รอกินอย่างเดียวเลยค่ะ แล้วก็ทำการหั่นไปเรื่อยๆเลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆมันเป็นเส้นแบบนี้ค่ะ เหมือนเส้นไหมมากเลยค่ะ พอหั่นเสร็จแล้วเราก็จะมาสับให้ละเอียดนิดนึงนะคะ พอเวลาเราตักทานเทาจะได้ไม่ก่อกันเป็นเส้นๆนะคะ เราก็สับให้ละเอียดนิดนึงค่ะ เราทำไปก็ถามแม่ย่าไปด้วยนะคะว่าทำยังไงค่ะ ปกติก็มีแต่แม่ย่านะคะทำให้กินค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะเอาไปลงหม้อที่เราต้มน้ำไว้รอแล้วนะคะ แม่ย่าว่าเอาลงหม้อให้พอให้มันเปลี่ยนสีแล้วก็เอาขึ้นเลยค่ะ เราก็คนนิดนึงนะคะ เราทำสุกๆเราจะได้ฆ่าเชื้อโรคที่มันมากับน้ำกับเทาด้วยนะคะ เราก็คนไปเรื่อยๆเลยนะคะ สีของเทาเริ่มจะเปลี่ยนแล้วค่ะ เราก็ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะคะ เราก็จะทำการตำเนื้อปลากันต่อเลยนะคะ เราก็เอาเนื้อปลาที่เราแกะไว้แล้วนะคะ มาทำการตำๆให้มันละเอียดนิดนึงนะคะ ทำเหมือนเราทำป่นปลาเลยค่ะ ตำให้ละเอียดเลยนะคะ เผื่อก้างติดมาด้วยจะได้ละเอียดไปด้วยเลยค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็มาสู่ขั้นตอนการปรุงกันเลยค่ะ เราก็จะเอาตะไคร้ที่เราซอยไว้ใส่ไปเลยนะคะ เอาเนื้อปลาที่เราตำไว้ใส่ลงไปต่อเลยค่ะ คนให้เข้ากันนิดนึงนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็จะมาใส่มะเขือกับหัวหอยที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยค่ะ เราก็จะปรุงเหมือนลาบที่เราทำปกติเลยนะคะ เราก็จะมาใส่หอมแดงซอย ใส่ข่า ใส่พริกที่เราซอยไว้ต่อเลยค่ะ เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่เกลือไอโอดีนลงไปนิดหน่อยนะคะ ใส่ผงนัวลงไปต่อเลยค่ะ เราก็บีบมะนาวลงไปตามเลยนะคะ พอบีบมะนาวเสร็จเราก็ใส่ข้าวคั่วลงไปต่อเลยนะคะ เราก็ใส่พริกป่นด้วยนะคะ ส่วนใครที่ชอบเผ็ดก็ใส่ลงไปเยอะๆได้เลยนะคะ ใส่น้ำปลาร้าตามลงไปนิดนึงนะคะ ปรุงเสร็จแล้วเราก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ ลาบเทาของเราก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ มันก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะทำการตักไปทานกันเลยนะคะ เพื่อนๆก็มาทานด้วยกันได้นะคะ สำหรับวันนี้รถบัสก็ต้องขอตัวจบวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะคะ กดติดตามได้ที่ช่องรถบัส Channel จ้า สำหรับวันนี้รถบัสก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ